มวลน้ำเชียงใหม่คนถามต่อแล้วฮะโอเคตอนนี้เชียงใหม่เริ่มลดแต่ว่ายังไม่ได้คลี่คลายนะ
ครับ ครับ
จังหวัดไหนต่อฮะอาจารย์
แน่นอนก็หนีไม่พ้นลำพูนนะครับก่อนลำพูนก็ไปสารพีก่อนอำเภอสารพี
ลำพูน อ่ะวันนี้สารพีโดนแล้วตอนนี้
ซึ่งตอนนี้หนักมากเลยสารพีนะภาพลำพูนเสร็จปั๊บเขาก็จะไปจอมทอง
ใช่ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปฮอดสันป่าตองจอมทองฮอด
อ่า
แล้วก็ ไปดอยเต่าลงเขื่อนภูมิพลเลย
ครับ
นะครับไม่มีจะมากรุงเทพนะฮะอันนี้ยืนยันว่าเขื่อนภูมิพลรับได้หมดนะครับ
อ๋อ เขื่อนรับไหว
ถูกต้องครับรับได้หมด
เพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็น่าจะสุดที่อำเภอต่างๆที่อาจารย์เล่ามาแล้วก็ลำพูน
ใช่ครับจังหวัดลำพูน
จังหวัดอื่นเนี่ยไม่น่าจะโดนถูกไหมฮะ
ถูกต้องใช่ครับ
อ๋องั้นงั้นณตอนนี้เนี่ยคนก็ถามต่อแล้วว่าภาคกลาง
ครับ
นะอยุธยาของคุณหมอก็ดีนะฮะหรือว่านนทบุรีวันก่อนมีประกาศด่วนเนี่ยคนก็ตกใจหมด
ครับ เดือนใช่ ถูกต้องใช่ครับ
ยกของขึ้นที่สูงริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเจอไหมอาจารย์
ครับ คืออย่างนี้ครับขอให้ดูภาพที่สองนะครับภาพกราฟิกของผมนะครับจะเห็นภาพว่าคือเราประเมินขณะนี้แล้วว่าปริมาณฝนสะสมและปริมาณน้ำที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ปิดประตู แบบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม ฮะ
ปริมาณฝนนะฮะถ้าดูภาพบนนะฮะ
ครับ ครับ
ยังน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในภาคเหนือนะครับประมาณสัก
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
อ๋อน้อยกว่าเท่าหนึ่ง
คือ ถูกต้องเขาไปตกในที่จุดที่เปราะบางเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็น้ำ
อืม
ก็เชียงใหม่ก็ลงแม่ปิงเชียงรายก็ไปลงแม่น้ำโขง
อ่า อ่า
อ่านี่คือความโชคดีไงไปตกที่แล้วไปลงลุ่มน้ำอื่น
ครับ
นะฮะอันนี้แน่นอนแล้วถามว่าจะเป็นแบบไหนก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
จะเป็นฐานของการท่วมในปีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณหมออยุธยาเนี่ย
เออ
ก็ต้องดูว่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่วมไหมคุณหมอบอกท่วมแต่ยังรับได้
ครับ เออ
ใช่ไหมฮะยังรับได้
ก็ก็แปลว่าปีนี้ก็อาจจะท่วม
ถูกต้อง
แต่ท่วมแบบแบบปีหกห้า
ถูกต้องใช่เลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เสนาบางบานผักไห่
ครับ
ตอนนี้เหนื่อยแล้ว วันนี้เพิ่มมาเรื่อยแล้วปริมาณการปล่อยน้ำเนี่ย
อืม
ตามแผนเนี่ยขณะนี้จะไปทะลุ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที
ครับ
ซึ่งก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อื
นะใกล้ๆนี้จะจะแตะ
ม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว
ครับ
ต้องดูว่าจากนี้ต่อไปนะครับเข้าใจว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่สามของเดือนนี้
ครับ
จะมีฝนตกหนักเกิดจากล่องหรือพายุ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูอีกว่ามันจะเติมไปแล้วจะหนักไปถึง สองห้าหกห้า
อืม
หรือไม่ นะครับต้องติดตามสถานการณ์สัปดาห์ที่สามเป็นต้นไป
ครับ อืม
นะครับแน่นอนครับเมื่อ สองสาม วันเนี่ยแค่น้ำทะเลหนุนสูงที่พระรามสอง
ครับ
ก็เหนื่อยแล้วเห็นไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำจะหนุนสูงสุดวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้
ครับ
พอดีน้ำเหนือกำลังจะผ่านมา
ฮะ
มันเจอพอดี ตรงนั้นเป็นจุดวิกฤตที่สุดก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
โอ
ประมาณนี้ก็ต้องติดตามว่า
้
พวกที่อยู่นอกคัน
ครับ
ถนนรถลาทั้งหลายพระรามสองเนี่ยก็ต้องติดตามสถานการณ์ครับ
อืม แปลว่าจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นอย่างน้อย
ครับอย่างน้อย
ที่ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ใช่ครับ
ณ ณ วันนี้เนี่ยถ้ามีคุณผู้ชมแฟนข่าวช่องวันดูช่องวันอยู่เนี่ย
ครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะเตือนพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับก็ตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
อืม
อยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมนะจากพื้นที่ที่เปราะบางครับพื้นที่เปราะบางนะครับ
ไล่มาเลยครับ อืมอืม
ผมก็กำลังประเมินอยู่หลายๆสถานที่นะครับ
ครับ
ก็อย่างน้อยสุดก็เพื่อให้ประชาชนได้ได้รู้ล่วงหน้านะครับพื้นที่นอกคันกั้นน้ำที่คือที่อยู่ริมน้ำอยู่แล้วแต่ชุมชนเข้าไปอยู่นอกคันก็แน่นอนท่วมอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม อืม
ก็จะสูงขึ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรจากนี้
ครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าววันนิวส์เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ